เงียบสนิทมิดจิรีมิดจีรี w อ a t i เนีย English vs Thai vs อีสาน Let's go <S Hello สวัสดีครับวัดดีจ้า How are you สบายดีไหมสบายดีบอ It's alright ไม่เป็นไรบอรเป็นยัง Stop talking หยุดพูดได้แล้วเซ้าแวาแน่ So different So quiet เงียบสนิท มิดจิลีมิดจิลี่ What is มิดจิลี่จิลี่มิดจิลีจีลี That's amazing ถึ่งมาก b a ดสะออนคัก b a ดสะออนคัก A little bit นิดหน่อยจักหน่อย Stupid โง่ b e a r ก คุณเปลือกข้างแท้ you talking too much พูดมากว้าวดูค่ะว้าวโอ้โห